สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้นุชจะมารีวิวตัวอายไลเนอร์ที่นุชใช้เป็นประจำทุกวันนะคะ แล้วก็เป็นอายไลเนอร์ที่นุชชอบมากๆ อันนี้นุชก็จะเรียงลำดับจากความชอบมากที่สุดเป็นพิเศษนะคะ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยเนาะ เดี๋ยวจะลงไปขายของ เริ่มจากตัวแรกนะคะ เป็นตัวนี้ เป็นอายไลเนอร์เป็นเนื้อเจลค่ะ จะสังเกตนะคะว่าเวลานุชทาอายไลเนอร์นี่มันมันจะแบบค่อนข้างคม คมแล้วมันก็นุชก็จะเอาใช้อายแชโดว์ไล่ เริ่มจากตัวนี้ค่ะ เป็นของ Too Cool for School นะคะ เป็นอายไลเนอร์เนื้อเจล อ่า เปิดมามันก็จะเป็นลักษณะนี้ ดูจากร่องรอยการใช้ นะคะ เขาจะมามีแปรงคู่มาด้วยนะคะ ตัวนี้ เราจะใช้แปรงของเขาก็ได้ หรือว่าจะใช้แปรงที่เราซื้อมาก็ได้แล้วแต่ความถนัด ส่วนตัวนี้เป็นที่เขียนคิ้วของเขาค่ะ อันนี้เอาไว้เขียนคิ้ว ก็เอาไว้เขียนคิ้วแต่ยังไม่ได้ใช้เลย ตอนนี้นุชใช้ของอ่าสไตล์นันดานะคะ ส่วนแปรง ตอนนี้นุชซื้อมาเป็นของ แม็ก แต่นุชใช้แล้วมันเป็นแปรงหัวตัดอะค่ะ ซึ่งนุชไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ แล้วมันเป็นแปรงที่ค่อนข้างจะค่อนข้างยาวประมาณเนี้ย แต่นุชจะชอบตัวนี้เป็นของ Bobbi Brown ตัวนี้ใช้คุ้มมากค่ะ จะสิบปีแล้วมั้ง ตัวนี้ซื้อมันเป็น Travel Set เวลาใช้เนี่ยค่ะ จนเนี่ยมันจะเป็นลักษณะแปรงแบบนี้ เห็นไหม อันนี้นุชจะชอบของ Bobbi Brown นะคะ ตัวนี้ แล้วแต่ความถนัดค่ะ เราจะไปซื้อแป้งของ Oriental Oriental Princess ก็ได้ ไม่จำเป็นต้องเป็นของมีแบรนด์นะคะ แล้วแต่ความถนัดความชอบเราเลย ตัวนี้เป็นตัวที่นุชชอบที่สุดนะคะ ตอนนี้ที่ใช้ อันนี้จะเป็นเนื้อเจล วิธีใช้ก็คือที่ป้องกันแพนด้านี่ก็คือนุชจะใช้อันนี้เสร็จแล้วนุชก็จะใช้ cotton bud นะคะ เป็นตัวอย่างเงี้ย อันนี้นุชซื้อที่เกาหลี แปรงหัวจะค่อนข้างเล็ก แล้วนุชก็จะใช้ตัวนี้ค่ะ เป็นตัว blend แล้วก็ใช้อายแชโดว์ทับอีกที คือป้องกันแพนด้า แพนด้า อ่ะ ต่อไปเป็นตัวของ Banila Co นะคะ เป็นอายไลเนอร์เนื้อเจล จะสังเกตได้ค่ะว่านุชจะชอบเนื้อเจลเป็นพิเศษ เพราะว่ามันสามารถเขียนได้ แล้วแต่เราจะดีไซน์ออกมา มันก็เหมือนเราระบายสีอะค่ะ ตัวนี้ เป็นของ Banila Co นะคะ ใช้เขียนง่ายมากเลย นุชมีสองสี สีนี้ เปิดมาเป็นแบบนี้ จะเป็นรุ่นนี้ค่ะ เห็นไหม จะเป็นรุ่นนี้นะคะ เป็นสี Natural Black ตัวนี้ เขียนง่ายมากค่ะ ตัวนี้ ต่อไปก็จะเป็นตัวที่นุชชอบต่อมา คือตัวนี้เป็นของ Canmake เป็นอายไลเนอร์เนื้อเจล เออไม่ใช่เนื้อเจล เป็นอายไลเนอร์เป็นน้ำนะคะ ตัวนี้อันดับสามที่นุชชอบ ซึ่งซื้อได้ตามวัตสันค่ะ ตัวแรกกับตัวที่สองนี้สามารถซื้อได้ที่เกาหลีนะคะ หรือว่า pre-order ตามเว็บทั่วไป ที่เขารับ pre ตัวนี้อายไลเนอร์เนื้อเจล จะเขียนให้ดูว่ามันเล็กมาก เล็กมาก ตัวนี้นุชชอบค่ะ เป็นของวัสัน ตัวนี้ไปค้นพบได้ก็ก่อนหน้านี้ค่ะ นุชจะใช้เป็น Oh My Eye แล้ว Oh My Eye นี่ก็คือนุชใช้แล้วมันแบบหาซื้อไม่ได้แล้วเนาะ แล้วก็จะมีตามเว็บทั่วไปแล้วกลัวเจอของปลอม นุชก็เลยใช้ตัวนี้แทน มันก็เลยได้ตัวนี้มา ส่วนตัวที่สามเป็น Oh My Eye เออ ตัวที่สี่ค่ะ เป็น Oh My Eye หัวก็จะใหญ่ขึ้นมาหน่อย แต่รุ่นนี้เขียนมาดำมาก เขียนให้ดู แวบ รุ่นนี้เป็นสีเทานะคะ สีก็เลยซีดกว่า อันนี้อันดับสี่ที่หนูชอบ ต่อไปอันดับห้าค่ะ เป็นตัวนี้ของ Dolly Wink ตัวนี้หนูจะชอบมากเป็นพิเศษเลยนะคะ เพราะว่าตัวเนี้ยสามารถมันเป็นแบบพู่กันเป็นแบบเนี้ย เราสามารถทำเป็นแบบขนตาปลอมได้เลยแบบเขียนเป็นขนตาปลอม หนูชอบมากค่ะตัวนี้ เป็น Dolly Wink เป็นแบรนด์ญี่ปุ่นนะคะ ตัวนี้ชอบมากเลย แต่หาซื้อยากนิดนึง อันนี้หนูซื้อที่เจเล้งค่ะ เจเล้งแบบ โอ้ มันไปยากมากเลย หนูก็เลยซื้อตุนไว้มีสีแท่ง <laughs> ต่อไปเป็นตัวนี้ค่ะ ของมาจอริก้า แล้วหนูจะมีหลายสีมาก แต่ตอนนี้เหลือสีเขียวกับสีน้ำตาลแล้ว มันก็จะเป็นลักษณะคลิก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 เป็นพู่กันอย่างนี้ เขียนมาสวยดีค่ะ แต่ราคาก็ค่อนข้างที่จะแพงนิดนึงนะคะ ไม่แน่ใจว่า สี่ร้อยห้าสิบ หรือ ห้าร้อยห้าสิบ จำไม่ได้ นี่ ใช้ดีเหมือนกัน เวลาใช้ก็คลิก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  แล้วก็เขียน นี่ สีน้ำตาล น่ารักมากค่ะ เวลาเขียนมา แล้วก็ตัวต่อไปเป็นของ นี่เลย Into It เป็นเมจิก อันนี้นุช อ่า ได้รับการแนะนำมาจากน้องเมย์อีกทีหนึ่งนะ มันจะเป็นแบบนี้ เหมือนปากกาเมจิกเลย ดำมาก ตัวนี้ ซื้อได้ที่วัตสันเหมือนกันค่ะ ส่วนตัวนี้เป็นของ Holika Holika เป็นแบบนี้นะคะ หัวจะแบบ เนี่ย ให้ดู หัวมันจะแบนๆ น่ารักมากเลย แล้ววันนี้นุชก็ได้เขียนตาแบบนี้ เดี๋ยวให้ดู เห็นไหมคะ อันแบบนี้นุช วันนี้นุชใช้เป็นเนื้อเจลนะคะ เนี่ย เนี่ย เห็นไหม นุชใช้เป็นเนื้อเจล อันนี้เป็นขนตาปลอมนะคะ แล้วก็วันนี้ใช้ palette ของ Naked ใช้ไม่ค่อยเป็นหรอก แต่ก็ใช้ อ่า เนี่ย แล้วนุชก็ใช้เป็น อ่า cotton bud ไล่ ปกตินุชจะเขียนหัวท้ายเลย แล้ววันนี้นุชก็ โอ้ ให้ดูคอนแทคเลนส์นิดนึงนะคะ ตัวนี้ นุชไม่เข้าใจเหมือนกันว่า ทำไมมันแพงจัง อันนี้คอนแทคเลนส์ซื้ออยู่เกาหลีค่ะ ตกคู่ละเกือบ สองพันเลย จะเป็นลมมากๆค่ะ โอเค จบการรีวิวเพียงเท่านี้ค่ะ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะ